ผมเคยเอาหลังพระองค์นี้ให้เพื่อนดู ซึ่งเขาไม่ใช่นักสะสมพระเครื่อง ผมถามเขาว่าคุณคิดว่าพระองค์นี้เป็นพระกรุแท้ ที่มีอายุหลายร้อยปีหรือไม่ เชื่อหรือไม่เขาตอบว่าเป็นพระแท้แน่นอน และเป็นพระเก่าที่มีอายุหลายร้อยปี แล้วเขารู้ได้ยังไงว่าเป็นพระเก่า ทั้งที่ดูแค่ด้านหลังองค์พระ เขาบอกว่าดูคราบความเก่าที่เกาะบนผิวพระ เขาเคยเห็นพระที่สร้างใหม่ผิวพระไม่ใช่แบบนี้ ผิวพระองค์นี้มีความเก่ากว่ามาก แล้วคุณเห็นอะไรจากด้านหลังพระเครื่ององค์นี้ พระผงสุพรรณพิมพ์หน้าหนุ่ม หนึ่งในสุดยอดพระเบญจภาคี ฉันหวังว่าคุณจะซื้อพระเกราคาถูก และซื้อพระแท้ในราคายุติธรรม ขอให้โชคดีครับทุกท่านสวัสดีครับ